อุ้มน้องกลับบ้านไม่ได้ <laughs> ไปนั่งแอบอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> ขอบคุณคุณย่าค่ะจอบๆนะคะ เมื่อวาน ทำสองทีไม่ได้นะทำไฮไลท์ไปนะความน่ารักของน้องๆ สวัสดีค่ะคุณเควีสวัสดีค่ะ ดูความน่ารักของน้องๆนะคะนี่ๆๆน้องจอบน้องจอบน้องจอบนกนะคะน้องจอบนกนะคะ ขอบคุณค่ะเควีวีไปสวัสดีค่ะน้องวีโว วีไปไม่ทันนะคะวีเห็นคุณขึ้นอยู่เนาะวีไปไม่ทันนะคะ คุณลงก่อนนะคุณเควีนะคะ ไม่ทันนะคะไม่ได้ทักนะคะ เห็นแต่เข้าไปแล้วลงแล้วนะเมื่อเช้า อันซาสวัสดีมัตซีสวัสดีค่ะจากพี่ก้าวนะคะ อุ้ยใส่ประแจให้คุณเควีก่อนเขามีช่องนะคะเราลืมนะ ขออภัยเด้อ เมื่อวานวีล้างประแจเนาะ ขอบคุณอิโมจิทุกดวงนะคะกำลังใจนะ น้องแมวน้องแมวแม่หันตา ตรงนี้ก็จะ มีคนมาปล่อยนะคะ ปล่อยมีอยู่5 ตัวนะคะก็ออกหมีเหมือนกันหมดเลยนะคะมีสีหม่นๆอยู่ตัวหนึ่งนะที่สวยกว่าเพื่อนนะ ก็ไม่ให้อาหารนะคะ แต่ก็มีคนมาให้อยู่เนาะ เห็นจากที่เม็ดอาหารนะคะ มีคนมาให้อยู่ มันก็ต้องให้นะไม่ให้เขาก็อยู่ไม่ได้นะ น่ารักไหมแมวไทยจอบจอบจากน้ำอ้อยขอบคุณค่ะ จอบจอดได้นะคะทุกคนนะ ทำธุระป่าปังของตัวเองนะ วีก็ตื่นมาเช้าๆวีก็ จอดอาบน้ำค่ะพี่วีไปทำงานก่อนโอ้ยมีคนเก็บสบู่อย่างน้องก้าว คุณเคสวัสดีค่ะจากคุณคิวเพชรนะคะ คนเก็บสบู่อย่างน้องก้าวเดี๋ยวเรียกแม่ปูมาเก็บ <laughs> เอ่ยถึงแม่ปูนะเดี๋ยวเรียกแม่ปูมาเก็บนะ <laughs> จะถือสาพี่วีเด้อพี่วีก็หยอกเล่นกับทุกคนนะคะ เอ็นดูทุกคนนะไม่ใช่เอ็นดูสิก็เรียกว่าอะไรนะรักทุกคนเหรอ <laughs> จะเรียกว่ารักทุกคนหรือเอ็นดูทุกคนดีนะ เมื่อวานวีเติมตังค์เนาะวีเติมตังค์1,000นะคะทุกคน ก็ไปแจกดอกกุหลาบนะคะ ไม่ต้องการคนเก็บสบู่ฮะเหรอมันก้มลำบากเด้จะบา เอาคนถูหลังไหม <laughs> เติมไป1,000หมดเลยนะคะ1,000เมื่อวาน <laughs> เต็มที่เนาะ แล้วก็ในเครื่องนี้หมดงบแล้วนะคะในเครื่องนี้นะ มันหมดงบเติมแล้วนะคะ ถ้าไม่ถึงใครก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าไม่ถึงใครเนาะ ส่งดอกกุหลาบส่งหัวใจไม่ถึงใครก็ขอโทษขออภัยนะคะ เมื่อเช้าก็เลยมาก้มๆเงยๆมาทำไม่นั่นน่ะ มัน เข้ารหัสไม่ได้เนาะก็เลยมาทำรหัส เพื่อที่จะไปเติมให้เพื่อนอีกนะคะ <laughs> เติมไปอีก500เมื่อเช้า <laughs> ไปยังไม่ถึงครบบ้านนะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เราก็จะแจกดอกกุหลาบนะคะ ไปไม่ถึงใครไม่ทั่วถึงใครก็ขออภัยเด้อ ถูหลังมันถูไม่ถึงนะน้องก้าวถ้าถูเองนะ เราต้องใช้ ผ้านะ ใช้ผ้านะคะ ใช้ผ้าแล้วก็ถูเนาะ ไม่ใช่ว่าพี่จะไปอาสาถูนะ ยังไม่ว่างนะคะ มือไม่ว่างนะคะถือไม่ได้ถูไม่ได้เนาะ นี่มือถือของเต็มนะ ตัวนี้นะคะ สวยสุดนะ รวมอุบลนะ เอาน้องเหมียว เธอจะตกใจฉันทำไมเนี่ย เจอกันทุกวันยังจะตกใจอีกเนาะ เขาผอมเนาะ <laughs> หันตูดให้นะคะ <laughs> อะไรเนี่ยคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยหันตูดให้กันเนี่ยฮะ ถามจริง คิดอะไรไหมอ่ะ สวัสดีค่ะพี่โกศลสวัสดีค่ะ พี่โกศลเมื่อวานนี้วีไปไม่ทันพี่เนาะ ไปส่งดอกกุหลาบพวงมาลัยนะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะไม่รู้ได้ไหมนะ เหลือ11ขอบคุณค่ะ นี่เขาเห็นนกนะคะเขาจอบนกนะคะแล้วเราจะเอาภาพ สวยๆนะคะ เขาเห็นนกมาใกล้ๆนะเขาจะจอบนะ <laughs> แมวจอบแมวจอบ